สวัสดีค่ะ กลับมา Reaction กับเจ๊อีกแล้วนะคะ วันนี้อย่างเช่นเคยเลย เราจะมา Reaction ยัยน้องกันนะคะกับไลฟ์ของ Daily News Online นั่นเองนะคะ เราจะดูกันว่าไลฟ์นี้ของทาง Daily News นะคะ จะมีเรียกว่าบทสัมภาษณ์อะไรจากยัยน้องบ้างนะคะ เราจะดูกันในวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันนะคะ คงต้องฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ และถ้าอยากเห็นเรา Reaction นะคะ แบบนี้คุณพี่ยัยน้องนะคะไลฟ์ไหนรายการไหนก็คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยนะคะ หรือไปที่เพจของพวกเราก็ได้เพจนี้เลย Bloody Y Y ทุกที่ทุกเวลานั่นเองนะคะอ่ะไปดูกันดีกว่านะคะว่าไลฟ์ของทาง Daily News วันนี้นะคะ จะมีเรียกว่าคำถามอะไรให้เรารับชมกันบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ
ได้เออสวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Daily News Online ทุกคนนะคะ และตอนนี้ก็อยู่กับความพิเศษที่เราเอามาฝากแฟนๆทุกคนเลย อย่างที่บอกไปนะคะบ่ายๆแบบนี้เราก็ต้องพบกับหนุ่มน่ารักใช่ไหมคะ แล้ววันนี้อย่างที่บอกไปเราอยู่กับน้องกัฟคณาวุฒินั่นเอง ไปพบกับน้องกัฟได้เลยค่ะ เย้โอเคเข้าไปนะคะ
ลูกฉัน น่ารักจังเลย
ครับผม
พร้อมนะคะ โอเค น้องกัฟทักทายแฟนๆ Daily News Online นิดนึงค่ะ
สวัสดีแฟนๆ Daily News Online ด้วยนะครับผม ผมกัฟคณาวุฒินะครับ
น่ารักเนาะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยกับการที่ได้มาเจอแฟนๆ
ลูกฉันน่ารักที่สุด
Daily News Online อีกครั้งหนึ่ง
อืมก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็น่ารักมากๆทุกๆคนเลยครับ
รู้ไหมคะว่าแฟนๆเขาเรียกร้องอยากเห็นพูดคุยกัน
อืมเพิ่งรู้เนี่ยแหละครับ
จริงๆจริงๆตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
เสียงพี่ๆทีมงานแอบเบานิดนึงเนาะ
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็จะมีถ่าย TharnType The Series ซีซั่นสองครับผม ตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็น่าจะได้รับชมกันประมาณปลายปีนี้ครับผม
ดีมากค่ะ
ที่อยากจะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างที่รู้อย่างหนึ่งคือการ
เฝ้ารอเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ครับ ก็จะมีทั้งถ่าย TharnType The Series ด้วย แล้วก็อาจจะมีพวกแบบอีเวนต์อะไรบ้างในวันที่เราไม่ได้ถ่ายซีรีส์ด้วยครับ
ว่าบาปเราชอบ ทรงผมยัยน้องทรงนี้มากเลยแหละมันอาจจะดูยุ่งๆนิดนึงแต่คือเราแบบ
ประมาณแปดสิบ แล้วครับ
น่ารักเนาะ
เพราะใช่ครับ เพราะคิวสุดท้ายรู้สึกจะ สามสิบ สิงหานี้แล้วครับ
การทำงานยากง่ายขนาดไหนคะด้วยความที่เราเป็น
ความทำงานยากง่ายยังไงเหรอครับ กับเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงอาจจะไม่ยากครับ แต่ว่าเรื่องที่ยากน่าจะเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับพวก character ของตัวไทป์ที่แบบโตขึ้นในอีกเจ็ดปีด้วยครับ
เราคือก่อนหน้านี้คือคือใครอยากรู้มากเลยว่าแบบจริงๆมันเป็นยังไงพอได้มาสวมบทบาทบทนี้ยาก
เอาจริงๆผมว่ามันก็มีทั้งความยากแล้วก็ความง่ายอยู่ในตัวครับ ความง่ายก็คือ ไทป์ก็คือยังเป็นไทป์อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นวุฒิภาวะหรือว่าพวกแบบความคิดอะไรต่างๆพวกนี้มากกว่า
เราดูตั้งใจฟังลูกมากเลยนะคะ อาจจะเงียบไปเลย
ที่มันเปลี่ยนไปครับ
ขออภัยด้วยนะคะ
แล้วซีซั่นหนึ่ง
แอบตั้งใจฟังลูกนิดนึงเนาะ
จัดเต็มไหมเหมือนเดิมไหม
จัดเต็มครับ จัดเต็มเหมือนเดิมทุกอย่างครับผม
เพราะลูกลูกฉันน่ารักดูสิ
บอกได้เลยว่าเอ็น
เนาะ
ซี ของซีซั่นสองนี่
เอ๊ะยังไง
ดูเดือดกว่าครับ
อ่ะเลิศ
แปลกที่แปลกตากว่าแน่นอนครับผม
เหมือนมาก็เคยบอก
ใช่ครับ แซ่บมาก
อืม
ลูกฉัน confirm ว่า เอ็น ซี แซบ
ตอนเล่นเขินไหม
ตอนเล่นไม่เขินแล้วนะ ไม่รู้จะต้องเขินอะไรแล้วครับ
ก็เป็นแฟนกันนะนะอุ๊ยพูดอะไรออกไปอืม
เพราะว่าซีซั่นหนึ่งเราก็ไม่น่าเขินกันแล้วนะครับ
ไม่เขินกันเพราะยังไงดีนะคะ
ก็เลยชิลๆครับ เอ็น ซี แต่ว่ามันจะยากพวกแบบเรื่อง
อื ม
blocking อะไรต่างๆ
เอ็นซีอารมณ์ต่างๆไหมคะ
ก็อย่างของตัวไทป์เนี่ยก็คือที่โตขึ้นด้วยเนี่ยจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ เพราะว่าตัวไทป์เนี่ยจะเป็นนักเวชศาสตร์การกีฬาครับผมก็คือจะต้องพบปะกับคนไข้ในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งถ้าเกิดตัวไทป์เนี่ยไม่มีวุฒิภาวะหรือว่าการควบคุมอารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำงานในจุดนี้ไม่ได้ครับ
สำหรับกับเล่นง่ายอยู่แล้ว
ง่ายแล้วครับ
<laughs> ถามคำถามชมว่า
ลูกฉันเก่งลูกฉันเล่นทุกอย่างเนาะ
ส่วนที่ยากใช่ไหมครับ ก็เหมือนที่ได้บอกครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องแบบ character หรือว่าความคิดในวัยทำงานของตัวละครครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ถึงในวัยอายุ ยี่สิบห้า ในจุดนั้น เราก็ไม่รู้ว่าคนที่ทำงานในสายอาชีพเนี้ยเขาจะต้องมีความคิดยังไง มีลักษณะท่าทางในการพูดเป็นยังไง เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมครับ
แต่เรียกว่าจัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มครับผม ซีซั่นนี้ มีหลายคู่ด้วยครับ มีให้ดูหลายคู่เลยครับ
เรียกว่าหลายแบบแน่นอน
ใช่ครับ
น่ารักจังเลยอ่ะเนาะลูกฉันน่ารักจังเลย
ก็จะมี อันนี้หมายถึงงานใช่ไหมครับ ก็จะมีโปรเจกต์บลอย บลอยและ Boyfriend ครับ Boyfriend ของ เอ็ม บี โอ ทำกับ จี เอ็ม เอ็ม Music ครับผม
อันนี้เกี่ยวกับ
จะเป็นเกี่ยวกับเพลงครับ ก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักแสดงอีกทั้งหมด เก้า คนครับ รวมผมเป็น สิบ คน ก็จะมาร่วมทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันครับ
อืมพร้อมขนาดไหนคะพร้อมเลย
อืม พร้อมขนาดไหนล่ะครับ เอาสัก เจ็ดสิบ ไปก่อนแล้วครับตอนนี้
วิเยอะนะเจ็ดสิบ
เยอะก็ได้ครับ
ปกติไม่เคยไม่เคยร้อง
อืม เคยลองครับ แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่มันเป็นเพลงใหม่ด้วย ทุกคนก็อาจจะยังไม่เคยฟังกัน ผมก็ยังไม่เคยฟังครับ
เอา
<laughs> ยังไม่ได้อัดเลยครับ แต่ว่าถ่าย teaser ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รู้สึกจะปล่อยถึงคนที่หกแล้วมั้งครับ ก็เหลืออีกสามคน สี่คนให้ติดตาม
เอ๊ะเพลงของเราเป็น
น่าจะเป็นเพลงสบายๆเกี่ยวกับความรักครับ เท่าเท่าเท่าที่ได้ฟังทำนองมาบ้างนะครับ
เรามีส่วนร่วมตรง
รอฟังเลยนะคะแม่แม่รอฟังจ้ะลูก
ร้องครับ
ไม่หมายถึงเล่าเรื่องราวหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อตอนตอนแรกที่คุยกับพี่ทีมงานเขาก็บอกว่าเขาอยากให้เราเนี่ยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับความรักของเราว่าแบบเป็นอะไรยังไงเผื่อพี่เขาจะแบบเอาไปเสนอคนเขียนเพลงดูว่ามุมมองความรักของเราเป็นอย่างนี้เรื่องที่เราเคยผ่านมาเคยเจอมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะเขาอาจจะแบบมีแซมๆลงไปในเพลงด้วยครับ
แต่ว่าง่ายใช่ไหมคะ
เหมือนเอาประสบการณ์ความรักของตัวเองเข้าไปในเพลงแบบนี้ใช่ไหมคะ
ง่ายมั้งครับ ง่ายแหละครับ
ถ้าจริงๆคาดหวังไหมคะ
คาดหวังไหมก็เอาว่าพิสูจน์ตัวเองดีกว่าเหมือนเป็นการท้าทายตัวเองด้วยเพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบที่จะต้องมาร้องเพลงที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ครับ
อันนี้มีแฟนๆเข้ามาถามว่าหนูหนูหนูกัฟหนูจะแรปหรือเปล่าลูก
แรปเหรอครับแรปอะไรครับแรปแรปแรปจานอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่ะลูกฉันเป็นคนตลกหนึ่ง
โอเค
อ๋อแรปในเพลงเหรอครับไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอดูครับ
อันนี้ตกใจมีคนช็อกกัฟจะร้องเพลงอะไรวะ
หึมันน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ่ะจริงๆทำไมแฟนๆเขาเซอร์ไพรส์เพราะปกติเราไม่ค่อยร้องเพลง
ใช่ปกติถ้าร้องเพลงผมก็จะร้องแบบตามอีเวนต์อะไรแค่นั้นนะครับแต่ว่าอันนี้มัน
มันเซอร์ไพรส์สิจริงไหมทุกคน
เหมือนกับเป็น
อยู่ๆแบบทำโปรเจกต์ที่มันเป็นโปรเจกต์
เขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตได้ไหมครับ
เพลงจริงจังขึ้นมาเนาะ
ก็ ไม่เชิงคอนเสิร์ตแต่ว่าก็จะมีเพลงเขาเรียกว่าอะไรก็คือจะมีเพลงที่ไม่แต่ละคนนั่นน่าจะเป็นคู่ครับแต่ซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้คู่ใครในอีกเก้าคนที่เหลือก็รอดูครับ
มันได้
ก็ลุ้นเนาะ
ผมก็ลุ้นครับ
จริงๆตอนนี้ต้องซ้อม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีแบบไปเรียนร้องเพลงเรียนอะไรพวกนี้เพิ่มด้วยครับ
ไปคาราโอเกะ ไปคาราโอเกะบ่อยไหมเคยไปไหมเกะ
ลูกฉันต้องทำได้ดีเนาะฉันจะอวยจะอวยลูก
เอาจริงๆผมไม่เคยไปคาราโอเกะเลยครับ
แต่ก็คือแบบฝึกร้องปกติเพลง
ใช่ ใช่ครับคืออยากจะร้องก็ร้องครับ
ได้แอบปรึกษาพี่ไหมว่า
อ่ะนะลูกฉันเก่งอีกหนึ่งเนาะ
เพลง
อ๋อยังครับตอนนี้ยังไม่ได้คุยเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ฟังเพลงที่จะต้องร้องเลยเหมือนกัน
อันนี้เรียกว่าเซอร์ไพรส์ที่เคยบอกไว้เซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ใช่ครับ
นอกจากอันนี้เราจะได้เห็นอะไรของเราบ้าง
ก็อาจจะอาจจะได้เห็นหรืออาจจะไม่ได้เห็นก็ต้องรอดูครับเพราะผมก็ยังไม่แน่ใจเลยเหมือนกันครับ
ก็คือมีงานเข้ามา
อาจจะมีครับ
ตอนนี้มีโอกาสได้เจอแฟนๆเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆเป็นยังไงบ้างเห็นหลายๆคนพอเวลาเขาแบบพูดถึง
น่ารักจังเลยเนาะ
อืมก็ดีใจครับเพราะว่าอย่างงานล่าสุดที่เพิ่งไปออกอีเวนต์มาก็เป็นงานที่แบบให้พี่ๆแฟนคลับเขามาดูได้
แล้วบทแม่อวยลูก
ก็เยอะเหมือนเดิมครับ ดีใจมากๆเลย
ส่วนใหญ่แฟนๆเขาเข้ามาเขาจะแบบมีความพิเศษอะไรให้เราเห็นบ้างไหม
ใช่ครับ อย่างวันที่ไปงานล่าสุดเราเวลาเราแบบเราร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยพี่ๆแฟนคลับก็จะแบบช่วยกันร้อง ก็เป็นอีกความน่ารักหนึ่งของพี่ๆเขาครับ
แล้วว่าแฟนคลับของเราก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเลยจริงๆส่วนตัวต้องปรับตัวในส่วนนี้ยังไงบ้าง
อืมปรับตัวเหรอครับ ก็เอาจริงๆผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าต้องเป็นเรื่องการวางตัวที่แบบเราอาจจะต้องระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ เรื่องแบบการโพสต์หรือว่าการพูดอะไรออกไปในที่สาธารณะต่างๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อตัวเราหรือต่อคนอื่นได้
ดีมากค่ะลูกทำดี
ครับ
คนนิยมเยอะมากมากมากขึ้นขนาดนี้เราเคยคิดไหมคะว่าเราจะได้รับความรักมากมายขนาดนี้ในเวลาแป๊บเดียว
ลูกฉันทำดีเนาะ
ไม่เคยครับ
ตอนแรกตอนแรกคิดแค่ไหน
ตอนแรกไม่ไม่ได้หวังอะไรด้วยเลยครับเพราะเราหวังแค่แบบมาเก็บประสบการณ์เฉยๆจากซีรีส์TharnType The Series เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเรามาเรื่องแรกแล้วแบบเราจะปังเลย แต่ก็ดีใจครับที่แบบ
ปังมากจริงไหมทุกคน
พอแสดงออกมาแล้วก็ทุกคนชอบเพราะพวกเราก็เต็มที่เหมือนกันครับ
แล้วอย่างความคาดหวังในการใช้ชีวิตต่อๆไปของแฟนๆมันเยอะขึ้นตามตัวเองกดดันตัวเอง
กดดันตัวเองไหมก็ไม่กดดันนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามทำทำให้ดีที่สุด เท่าที่แบบตัวเองจะทำได้ เราจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งเสียใจทีหลังว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนั้นเราไม่ทำให้เต็มที่นะอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้านับถึงงานในวงการจริงๆอยากจะลองแบบทำอะไรเพิ่มเติมนอกจากร้องเพลงแล้วก็การแสดงแบบนี้ไหม
อืมก็อาจจะมีแบบงานพิธีกรอะไรแบบผู้ประกาศข่าวอะไรอย่างนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ
ทำไมถึงอยากรู้ว่า
เพราะว่าผมชอบกีฬาครับ
อืม
อ๋อเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาเนาะ
แล้วก็ มีโอกาสได้ไปฝึก กับทางข่าวกีฬามาด้วย
อืม
แล้วพอได้ลองทำจริงๆมันก็สนุกดีครับ เป็นเรื่องที่เราศึกษาอยู่แล้ว
น่าสนใจเหมือนกันเนาะถ้าแบบ
ใช่ครับ
ลูกฉันไปแบบเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาใ
ถ้ามีโอกาส
อะไรนะครับ
ด
ถ้ามีโอกาสอยากลองไปเป็นผู้สื่อข่าวจำเป็นเอ้ยไปเป็นผู้ประกาศข่าวจำเป็น
ตอนนี้เหรอครับ ถ้าตอนนี้ขอทำการแสดงก่อนแล้วกันครับ ครับ <laughs> เรื่องเรื่องของอนาคตครับวันนั้น
พูดถึงแบบ
ๆดี
พูดถึงการแสดงจริงๆหลายคนอยากรู้ว่าถ้าเป็นหมวดที่เราอยากลองแสดงจริงๆอยากจะลองเล่นบทไหนพิเศษ
comedy ครับ
ทำไมอะเราเป็นคนตลกเหรอ
ก็เป็นคน
ใช่ค่ะ เป็นคนตลกเนาะ
ตลกในระดับหนึ่งละกันครับเพราะว่าเราก็ชอบเล่นมุกตลกฮาๆกับเพื่อนตอนมัธยมอยู่แล้ว
ลูกฉันเป็นคนตลกโบบะ
อืมเรียกว่าถ้ามีก็รับได้
น่าจะพร้อมครับ
เอ้ยแล้วเราเป็นคนปล่อยมุก
ปล่อยมุกเงี้ยครับ
หรือว่าแบบเป็นคนตลกไหมส่วนใหญ่เป็นคนปล่อยมุกหรือเป็นคนถูกอำหรือเป็นคนถูกแซว
อืมก็สับๆกันครับ บางทีก็อำเขาบางทีก็โดนอำบ้าง
ส่วนใหญ่ทันตลก
ทันนะครับทันทันส่วนใหญ่ผมจะ get อะไรพวกนี้ง่าย
คนอื่นบ่อยๆ
บ่อยครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะอำอำแค่เพื่อนครับ แต่คนที่แบบไม่ได้สนิทก็ไม่ได้อำอะไร
อื มอามคุณพี่หรือเปล่า
ไม่
ได้แล้วโปรเจกต์อื่นๆล่ะคะมีไหมที่คุย
อืม
อืมโปรเจกต์อื่นๆยังยังไม่แน่ใจเลยครับ ขออุบอิบไว้ก่อนแล้วกัน รอรอให้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนครับ
ถามถึงเรื่องสุขภาพที่แฟนๆอยากรู้ เป็นยังไงบ้างคะด้วยความที่งานหนักเราก็ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ
อืม ใช่ครับ ก็อย่างแรกก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอก่อนครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่พอครับ
เจ๊ก็พักผ่อนไม่พอค่ะ
ก็อาจจะต้องนอนให้เยอะยิ่งขึ้น
แม่ลูกไม่ต่างกันเลยเนาะ
มีเวลาพักก็ต้องพักครับ
อื
อย่าเล่นโทรศัพท์ดึก
ม อ่ะเหมือนฉันโดนด่า
บอกตัวเองครับ
ไม่ได้บอก
เอ๊ะ
<laughs>
เหมือนลูกด่าฉันหรือเปล่า
อ่ะทำไมล่ะติดเล่นโทรศัพท์
คือบางทีเราก็กะจะนอนนั่นแหละครับ แต่ว่าแบบพอสักเที่ยงคืนเราก็นั่งไถโทรศัพท์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูอีกทีก็เอ้า
แต่ว่าแค่นั่งถ่าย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 เอ๊ะอ้าวตีสองแล้ว
ตีหนึ่งตีสองแล้ว เพลินอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ะเห็นไหมแม่ลูกไม่ต่างกันเนาะแม่ลูกกันอืม
เออเห็นตอนนั้นแม่คุณเห็น หลายๆคนวางดอกไม้ที่
อืม
แม่คุณแม่ดีใจมากๆเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะอันนั้นถามถึงวันนั้น moment เป็นยังไง
ก็ตอนนั้นคือผมลงมาจากชั้นสองของบ้าน ก็ลงมาเจอแบบทุ่งดอกไม้ ที่คุณแม่กำลังนั่งอยู่ตรงกลาง
โอ้โห
ใช่แล้วนั่งถ่ายรูปอยู่ครับ แต่คุณแม่ก็แบบดีใจแล้วก็แบบเกรงใจพี่ๆแฟนคลับด้วย เพราะว่าแต่ละช่อมันก็ไม่ใช่ถูกๆครับ
แม่ห่วงไหมคะหมายถึงว่าด้วยความที่งานแน่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แม่เขาก็จะชอบบ่นเรื่องแบบสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าเราแบบเวลาเราทำงานมาอย่างเงี้ย แล้วเรายิ่งไม่พักผ่อน พักผ่อนไม่พอด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพเรา เขาก็เลยเป็นห่วง
น่ารักเนาะคุณแม่น่ารักเนาะ
ไม่มีเรื่องดอกไม้จากแฟนๆที่แม่เห็นมีอะไรแม่ว่าไง
ก็ดีใจครับ เพราะว่าคุณแม่เขาก็เห็นเรามาตั้งแต่เรายังไม่มีอะไร จนมาวันนี้แบบมีพี่พี่พี่แฟนคลับที่แบบรักเยอะขนาดนี้ก็เขาก็ดีใจกับเราครับ
แล้วพี่ๆแฟนคลับมีแอบไปเจอแม่ไหมตอนที่เราไม่อยู่เนี่ย
น่าจะมีนะครับ แบบเวลาออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราอยู่บนเวที
เอ็นดู
แล้วคุณแม่อยู่รอบๆเวทีก็มีแบบพี่ๆแฟนคลับเดินมาทักทายบ้างอะไรบ้าง
แม่ก็ห่วงแม่
<laughs>
มีความสงสัยว่าแม่
เนี่ยลูกฉันน่ารักจังเลยอ่ะ
วันนี้ไม่รู้ครับไม่เคยถามครับ
เนี่ยถ้าติดรีเทนเนอร์อีกนิดนึงก็คือฉันจะกรี๊ด
เออ
ให้คอแตกไปเลยนะ
นะคะพอไป
ฉันอยากเห็นลูกฉันใส่รีเทนเนอร์อีก
ครับผม
จริงไหมทุกคนใส่รีเทนเนอร์แล้วคือน่ารักมาก
น่าจะรู้กันครับ <laughs> พี่น่าจะรู้กันแล้ว
เออถามถึงตอนนี้ค่ะวางแผนตัวเองยังไงบ้างในวงการ
เอาจริงๆก็อยากจะทำงานในวงการบันเทิงไปเรื่อยๆก่อนครับ รอถึงแบบจุดแบบอาจจะไม่มีอะไรที่แบบเราอยากจะท้าทายต่อในการแสดงแล้วเราก็อาจจะ
จริงค่ะต้องอยู่อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ให้แม่หวีไปเรื่อยๆก่อนนะ
เปลี่ยน ไปทำอย่างอื่นในวงการบันเทิงครับ แต่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ไม่ให้ออกจริงไหมทุกคนอยู่ให้เราอวยลูกไปก่อน
ครับผม
เอาเรื่องตัวของตัวเองค่ะใช้ชีวิตตอนนี้เจอคนเยอะขึ้นสิ่งที่เรากังวลไหมคะ
เรื่อย
กังวลตอนนี้เหรอครับ กังวลโควิดครับ
กังวลโควิด
อ๋อยังกลัวอยู่
ก็มันก็ยังต้องป้องกันตัวเองด้วยอาจจะยังต้องใส่แมสใส่แบบไอ้พกแบบพวกเจลล้างมืออะไรพวกนี้ด้วย
ดีมากค่ะทำดี
เพราะบางทีถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ใส่แมสแล้วแบบไปห้างอะไรเงี้ยมันก็จะแบบยิ่งอันตรายครับ
น้องกัฟชวนแฟนๆเข้ามาถามคำถามอะไรที่อยากรู้ในไลฟ์ของเราได้นะคะ
เข้ามาถามคำถามกันเยอะๆนะครับ
น่ารักจังเลยลูกฉันน่ารักมากลูกเธอ
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่กัฟที่ใส่เสื้อสีชมพูหวานขนาดนี้
เนาะ จริงเสื้อชมพูคือหวานมากน่ารักมากอ่ะ
หวานเหรอครับ
หวาน
ก็มันต้องรู้สึกยังไงอะครับ
เอา
รู้สึกสดใสอย่างนี้เหรอครับ
ลูกฉันคือยังไง
เอ่อไม่ทราบว่าทรงผมนี้รู้สึกยังไงบ้างคะพี่น้องชอบไหมคะผม
เอ็นดู
อ๋อผมทรงผมนี้ทุกคนไม่เคยเห็นเหรอครับ
น่ารักจะตายเนาะแบบดูยุ่งๆนิดนึงแต่แบบน่ารัก
เป็นทรงใหม่ใช่ไหมครับครับตอนนี้รู้สึกอาจจะมีคันๆตานิดนึงครับ
มันก็คงแยงตาบ้างกลุ่มหนึ่งเนาะ
เพราะว่า ปลายผมมันแทงตาครับ
แต่น่ารักแม่ปลื้มแม่ปลื้มกับทรงนี้
มื้อเช้ามื้อนี้พี่กัฟกินอะไรมาคะ
มื้อเช้ามื้อเช้าไข่พะโล้ครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับพ่อแม่เอามาให้เอามาครับ
อืมได้แฟนๆถามว่าช่วงนี้เจอกับครอบครัวบ่อยไหมคะด้วยความทำงาน
เจออยู่นะครับเอาจริงๆช่วงนี้ก็เจอเกือบทุกวันเลยผมเพิ่งจะแบบไปไปมามาคอนโดไม่นานนี้เองครับก่อนหน้านี้ก็คืออยู่บ้านตลอด
ไปคอนโดเพราะใครหรือเปล่าจริงไหมทุก
ดูแลครอบครัว
ใช่ครับ
คนหืม
กิจกรรมยามว่างที่
แซวอีฉันรับบทแม่แซวลูกเนาะ
กิจกรรมยามว่างเหรอครับบางทีก็
อ่ะเดี๋ยวฉันลุ้นฉันลุ้นให้ลูกตอบ
เล่น อูโน่ครับ
อ๋อไพ่อูโน่เหรอเอ๊ะ
รู้จักไหมครับ
มันคือไพ่เปล่าใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่
โอเค
แบบพี่สาวกับพ่อเขาชอบเล่นนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติวันไหนเรากลับบ้านอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะชวนแบบชวนแม่กับชวนผมมาเล่นด้วย
อุ้ยเป็นครอบครัวที่น่ารักเนาะ
ไม่มีครับแพ้ก็เก็บไพ่แล้วก็เป็นคนแจก
มุมอ่อนโยนที่สุดของกับคืออะไร
มุมอ่อนโยนของลูกฉัน
ผมรักสัตว์ครับ
อุ้ย
อ่อนโยนจริงแหละน่ารักรัก
รักอะไร
ผมชอบ
สัตว์เหมือนใครเอ่ย
หมาไม่ก็แมวครับแต่ว่าที่บ้านเลี้ยงแมวครับตอนนี้ก็เลยชอบแมวแต่ว่าอนาคตก็อาจจะอยากเลี้ยงหมาเหมือนกันครับ
อื ม เลี้ยงหมาชื่อชอปเปอร์หรือเปล่าอ่ะเซลแล้วบุตรนางเซลเนาะ
แมวชื่อจูครับ
เลี้ยงกี่ตัวนะตัวเดียว
ตัวเดียวครับ จริงๆมันเป็นแมวแบบแมวแมวหลงมา
เออหลง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะหมายถึงว่าเลี้ยงแล้วแบบนิสัยขี้อ้อนกว่าเรา
อืมไม่ครับ อ้อนแต่แม่ครับเพราะเพราะเพราะแม่ชอบให้มันกิน เวลาแม่เรียกปุ๊บมันก็จะรีบวิ่งไป แต่เวลาคนอื่นเรียกมันก็จะแบบ เมินเมินยิงยิงใส่
ก็เป็นนิสัยแมวอะเนาะโอ้ยเสียงฉันคือไม่ไหวแล้วนะ
ช่วยบอกวีร สุดแสบในกองซีซั่นสองได้ไหม
วีรกรรมสุดแสบแล้วครับ
เออซีซั่นสอง
อืม
นึกนานนะ นึกนานนะ
ผมทำอะไรมาบ้างในซีซั่นสอง
ลูกฉันดูนึกนาน มันมีวีรกรรมอะไรแสบๆอีกหรือเปล่า อาบน้องอาบนำ
แกล้งคนอื่นเหรอ้คะแอบไปแกล้งคนอื่น
อืมอ่ะแล้วบนนางแซวสามนะ
อืมผมไม่ค่อยแกล้งใครครับ
แซวนะคะอย่าถือสาเจ
ในกองส่วนใหญ่จะโดนแกล้ง
ลูกแซวลูกเนาะ
อย่าโดน
เพราะว่าผมผมจะเป็นคนที่ชอบหลับครับ พอหลับในกองปุ๊บทุกคนก็คือจะไวมากแบบหลับปุ๊บกล้องฟุบหยิบขึ้นมาถ่าย
ภาพที่เห็น
ภาพที่เห็นก็เป็นผมหลับนั่นแหละครับ
<laughs> แต่มุมมันโอเคอยู่
โอเคอยู่ครับ ดีพี่เขาใส่ฟิลเตอร์ให้
<laughs> ไม่ใช่อีกเรื่องเลยโอเคอยากให้ spoil นิดนึงค่ะในส่วนของไลฟ์ฉากของพี่มิวที่เราประทับใจนิดนึง
ฉากที่ประทับใจนะเอาเป็นเอ็นซีล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ
ทีมงานพูดเสียงเบาแหละ แอบเสียงเบานิดนึงเสียดายเนาะ
ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นซีนที่ผมจะจดจำไปตลอดชีวิตว่าเป็นซีนที่ยากมาก
หืม
ได้หรอกเยอะ
เอ็นซีที่จะจดจำไปตลอดชีวิต
ๆไม่เยอะครับ แทบแทบไม่มีบทพูดเลยครับ
ยังไงสิคะลูก
สถานที่ด้วยครับ
เล่า
เฮ้ยต้องไปดู
ยากมากครับ
อุ้ยพาที่ฉันอยากดูเนี่ยเห็นไหมหืม
อืม น่าจะช่วงกลางๆมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะกลาง
เขาบอกว่าเหนื่อยไหมพี่
มันต้องแซ่บแน่เลย
ที่แบบเลยเป็นแฟน
นะคะยายน้อง confirm ว่าเป็น เอ็น ซี ที่จะจดจำไปตลอดชีวิตเลยนะคะ
ๆแฟนคลับใช่ไหมครับ
อื
ก็ดีใจครับ
ม
แล้วทำไมทำไมผมต้องเหนื่อยด้วยครับ
ไม่รู้
<laughs>
เหมือนอาจจะแบบเยอะไง
อ๋อ ไม่ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อย
ขอมุกจีบสาวให้หน่อยสิคะจีบสาวหรือจีบแฟนๆที่แบบว่า
จีบสาวเหรอครับ
ใช่ เรา
อืม อืม
นึกนานเพราะว่าไม่เคยจีบใครนะคะเคยจะโดนจีบใช่ไหมคะลูก
อันนี้คือจริงจังไหมครับ
อ่ะน่าเห็นไหมนึกนาน เห็นไหมลูกฉันนึกไม่ออกเพราะโดนจีบอย่างเดียว
ข้ามก็ได้นะ
ข้ามแล้วกันครับคิดไม่ออกครับ
ได้ ธีมงานบวชที่จะทำเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
แซวแล้วบทดังแซวนะคะวันนี้แซวลูก รักแหละถึงแซว
เตรียมร้อนอย่างเดียวครับ เพราะว่าผมน่าจะต้องใส่เอฟเฟกต์เป็น
เป็นพระ
อ๋อ
บวช
บวชแต่ก็คือมันก็ต้องอาจจะไม่ต้องร้อน
ใช่ครับ
อ๋อ เฮ้ยก่อนที่ก่อนที่เราจะไปอันอื่นเราก็มีเกมมาเล่นใช่ไหมคะครับ
เกมอะไรครับผม
เฮ้ยตื่นเต้นไหม เราจะให้น้องกัฟนะคะ หยิบคำถามห้าอันที่มันเป็นอ่าเป็นอีโมติคอนแล้วก็
โอเคครับ
เดี๋ยวเราก็จะให้กัฟทำตามนั้น
ได้ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พี่ถือไม้ให้
ได้ครับ
ขออนุญาตค่ะ พร้อมนะคะสามสี่ค่ะ เลือกหนึ่งอัน
ให้ทำหน้าตาม
กัฟอย่าเพิ่งเปิดนะคะ
อีโมติคอนนะคะ
มาเลยค่ะหนึ่งอันพร้อมนะคะ สิ่งแรกที่กัฟจะได้ก็คือ อันนี้ค่ะ
เขิน
พร้อมไหมคะ
ลูกฉันน่ารัก
เขินเหรอครับ
เดี๋ยวพอเรานับสามสองหนึ่งกัฟทำให้แฟนๆดูเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เราแคปค่ะ พร้อมนะคะ
เอาเบอร์ไหนครับ
ได้ค่ะ
เบอร์ห้าเลยเหรอ
เบอร์ห้าเขินเบอร์ห้า
เขินเบอร์ห้านะคะ
ได้สามสองหนึ่ง
อุ๊ย เธอ ฉันอยากได้รูปเซตนี้
ต้องตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ใครมีรูปเซตนี้
ไม่เขินเหรอนึกว่าหนาว
แท็กมาใน Twitter ให้เจ้หน่อย เจ้อยากได้
หนาวเลย
ลูกฉันเขิน
โอเคนึกว่าหนาว
ขอบคุณค่ะ โอเคอันที่หนึ่งผ่านไปนะคะ อันที่สองค่ะ
เออ น่ารัก น่ารัก ดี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 
ทุกคนคะตื่นเต้นไปด้วย โหอันนี้ดูง่าย
นะ
นี่แต่ด้วยความที่มันเป็นธรรมดาเราจะไม่เอาเราขอแบบไล่ระดับ
ได้อยู่
ไล่ระดับ
ได้
แบบ
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพร้อมนะคะ
หัวเราะระดับสิบ
เอาไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่แต่ว่าแต่ว่าถึงเลยค่ะพร้อมไหมคะ
หัวเราะเริ่มจากระดับห้านะคะ อืม ทีมงานก็ใช้ย่อยอยู่นะ
พี่พี่พร้อมนะคะหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งค่ะ
ฮ่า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 
อ่ะ ลูกฉันเป็นคนตลกนะคะ
ฮ่า
โอเคโอ้โหครบสิบพอดีขอบคุณค่ะอันที่สามค่ะ
โอ้
อืม
หยิบเองได้นะอันนี้ค่ะทุกคน
ทำหน้าเซ็กซี่ดูสิลูกฉันจะทำหน้ายังไง
ใครอยากเห็นพร้อมแคปนะคะ
เซ็กซี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เอาแบบว่าเบอร์สิบ
อืม เซ็กซี่เบอร์สิบนะคะทีมงาน
พร้อมนะคะ
รู้สึกยากเลย
ทีมงานไม่เห็นใจลูกฉันเลย
สองหนึ่ง
อุ๊ย หนู หนูจะไปทำอย่างนี้ใครนะ ไม่ได้นะคะ แม่ห่วง
โอเค
แล้วบทนางห่วงลูกแล้วนะล่าสุด
ต่อไปอันที่สี่ค่ะ
อืม
อืม
อืมลุ้นเฮ้ยอันนี้ง่ายแหละ ไม่ยากสำหรับกราฟ
ผมกลัวเหรอครับ
พร้อมนะคะสามสองหนึ่งค่ะ
เออกวนจริง
กลัวเหมือนกันค่ะ
อ่ะน่ารักอยู่น่ากวนแต่น่ารักคือยังไงงงลูกฉันอืม
โอเค ขอบคุณค่ะอันที่ห้า
อันบนเลยครับ อุ้ยหัวเปิด
อุ้ยอุ้ย
ลืมลืมลืมครับลืมลืม
ได้ค่ะเป็นอันนี้ทุกคนเห็นอยู่แล้ว
อุ๊ย
พร้อมไหมคะ
น่ารัก
อยู่เฉยๆก็น่ารักแล้วจริงไหม
หนึ่งสองสาม
อุ๊ยเธอ
เฮ้ย
อุ๊ยหนูน่ารักเกินไปแล้วลูกนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณกิจกรรมมากๆเลย้ได้เลยขอให้น้องพักฝากผลงานที่มีทั้งหมดของตัวเองนิดนึงค่ะกับแฟนๆเดลินิวส์ออนไลน์จ้า
เย ได้ครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ฝากติดตาม TharnType The Series ซีซั่นสองเนี่ยนะครับผม
ได้เลยค่ะ
ก็ปลายปีนี้น่าจะได้รับชมกันครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่นหนึ่งนะครับ ก็ไปตามย้อนดูได้ใน LINE ที วี นะครับผม แล้วก็มีโปรเจกต์ Boyfriend นะครับ ของทาง เอ็ม บี โอ ทำกับ จี เอ็ม เอ็ม Music นะครับ ก็จะเป็นศิลปินดาราทั้ง สิบ คนนะครับ ที่จะมาร้องเพลงกันในโปรเจกต์นี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันดูนะครับ
ได้ค่ะ แม่จะรอฟังนะจ๊ะ
ว่าจะมีใครอีกบ้างนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย
น่ารักอุ๊ยน่ารักจังเลยลูกฉันอ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับความน่ารักจากทางไลฟ์ของ Daily News Online นั่นเองกับเอ่อยัยน้องนั่นเองนะคะเรียกว่าน่ารักสดใสนะคะหวานๆกับชุดเชื่อเชื่อเชื่ออีกแล้วนะคะเสียงฉันเป็นอะไรเสื้อสีชมพูนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับเรียกว่าเอ่อถ้าใครมีรูปเซตนี้แบบเยอะๆแยะๆนะคะก็แท็กมาใน Twitter ให้เจ้หน่อยเจ้อยากได้นะคะรูปเจ้น่ารักมากอ่ะสุดท้ายก็คงต้องฝากทุกคนนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะและถ้าอยากเห็นเรา reaction คลิปไหนรายการไหนไลฟ์ตัวไหนของคุณพี่น้องอีกก็คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยนะคะหรือไปที่เพจของพวกเราก็ได้เพจนี้เลยรักที่ วาย วาย ทุกที่ทุกเวลานั่นเองนะคะวันนี้เรียกว่าต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ